จ้าดากลับมาอยู่กับติ๊กกันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับพอดแคสต์ฮิวใจแบบนี้เนาะวันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนอะเป็นเป้าหมายในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือ 5 ข้อปลดล็อกความร่ำรวยแน่นอนว่าในยุคนี้สมัยนี้เราก็จะเห็นคนที่แบบโหร่ำรวยแบบจากศูนย์ขึ้นมาเป็น10ล้าน100ล้านได้แบบในระยะเวลาที่มันไม่ได้นานเหมือนสมัยก่อนเลยคือสมัยก่อนเวลาที่เราจะตั้งตัวได้ทั้งใช้เวลาแล้วก็ทั้งเหนื่อยยากลำบากช่องทางต่างๆมันก็มีค่อนข้างจำกัดเนาะต้องคนที่ทำจริงลุยจริงถึงจะประสบความสำเร็จหรือบางทีก็แทบจะไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยด้วยซ้ำแต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้การหาเงินมันเป็นเรื่องที่อาจจะง่ายสำหรับบางคนที่แบบโหจับพลัดจับผลูแล้วมันฟลุกขึ้นมาได้หรือว่าบางคนก็แบบก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนนะแต่มั่นใจได้เลยว่าช่องทางต่างๆอ่ะมันทำให้เราเข้าถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นออนไลน์หมดแล้วเราอยากจะแบบมีหน้าร้านเราอยากจะขายของหรือเราอยากจะทำอะไรอ่ะมันอยู่บนออนไลน์แล้วทุกคนมีมือถือที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้หมดทีนี้แหละมันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าเราจะพยายามไขว่คว้ามันมาให้ได้หรือเปล่าขยันแค่ไหนมีความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนเราก็จะมาวัดประชันกันณเวลานี้เนี่ยแหละสำหรับใครที่มีเป้าหมายแบบนี้ซึ่งติ๊กก็คือหนึ่งในนั้นเนาะเราก็อยากจะร่ำรวยอยากจะมีชีวิตที่ดีเอาเงินน่ะมาตอบสนองความสบายของเราทั้งในเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองหรือคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นรวมไปถึงครอบครัวและคนรอบข้างของเราด้วยนั่นเองเนาะบางทีอ่ะการที่เราไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ไม่สามารถประสบความสำเร็จหรือว่าหาเงินหาทองมากมายได้มันอาจจะติดข้อใดข้อหนึ่งอยู่มันอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบมันติดข้อนี้อยู่ไม่สามารถปลดล็อกมันไปได้สักทีไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะวันนี้ติ๊กก็เลยมีเอามาให้5หัวข้อลองไปดูนะว่าเราติดข้อไหนกันอยู่บ้างเรามาปลดล็อกกันในคลิปนี้เชื่อว่าหลายคนที่ฟังคลิปนี้จบแล้วน่ะชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมาเริ่มกันที่ข้อ1ค่ะนั่นก็คือการไม่ตัดสินใครคือมนุษย์เราอ่ะมันมีสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเองเว้ยสิ่งที่เข้ามาหาเราอ่ะเราก็ต้องแบบสังเกตแล้วก็ตัดสินมันไปก่อนใช่ไหมเพื่อที่จะปกป้องตัวเองแล้วมนุษย์อ่ะมันจะคิดลบมากกว่าที่จะคิดในทางที่บวกเพราะว่าอะไรเพราะว่าการคิดลบอ่ะมันเป็นการ play safe ที่สุดแล้วคิดว่ามันไม่ดีไว้ก่อนเพื่อให้เราปลอดภัยนั่นเองสมมติเราอยู่ในป่าแล้วแบบเจอพุ่มไม้มันขยับดุกดิกดุกดิกเงี้ยเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าแบบเฮ้ยเป็นสัตว์ร้ายหรือเปล่าจะมาทำร้ายเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นผีหรือเปล่าน่ากลัวแน่เลยหนีหนีไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการปกป้องตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนไม่พาตัวเองไปเจอกับสิ่งอันตรายต่างๆเวลาที่คนแปลกหน้าเข้ามาหาเราใช่ป่ะเราก็ต้องแบบใช้สัญชาตญาณแล้วว่าแบบเฮ้ยมาร้ายหรือเปล่าวะแต่งตัวแบบนี้บุคลิกแบบนี้น่าจะ ไม่ค่อยดีละมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นการตัดสินเลยอันดับแรกมันก็เป็นสัญชาตญาณของเราเนาะแต่เมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราไม่ควรที่จะไปตัดสินใครจากภายนอกแม้ว่าเราจะแบบรู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขาก็ตามแต่การที่เราตัดสินคนอื่นนะมันเป็นการเพิ่มอีโก้ให้กับตัวเองนะว่าแบบเอ้ยฉันดีกว่าฉันแบบเก่งกว่าฉันอยู่เหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเสริมอีโก้ให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเองมากขึ้นโดยการเหยียบย่ำคนอื่นเพื่อที่จะปีนขึ้นไปการที่เราตัดสินคนอื่นอ่ะมันเป็นแค่การเสริมอีโก้ให้กับตัวเองมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วการที่เรามีอีโก้เยอะมากขึ้นน่ะมันไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะมันยิ่งทำให้เราแบบถดถอยลงมาใครจะอยากยุ่งกับคนที่แบบหูอีโก้จัดเลยไม่มีใครอยากยุ่งไม่มีใครอยากสนใจหรอกนึกออกปะเราอยากจะออกห่างคนพวกนี้จะตายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอในสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนั้นเราไปเจอคนที่ชอบตัดสินคนอื่นแล้วแบบทำตัวมีอีโก้อย่างเงี้ยเราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำแบบนั้นเพราะว่าความร่ำรวยมันขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามาหาเราและถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบโหไม่มีใครอยากเข้าหาเลยอะแน่นอนว่าโอกาสและเงินทองก็ไม่เข้ามาหาเราเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นและคนที่ร่ำรวยจริงๆอะเขาแทบจะทำตัวแบบติดดินเลยสมาถะสุดๆไม่โอ้อวดถ่อมตัวคนแบบนี้เนี่ยแหละนอกจากจะประสบความสำเร็จในด้านเงินทองความมั่งคั่งแล้วอะยังเป็นที่รักของคนอื่นด้วยข้อที่2ไม่พูดร้ายกับคนอื่นการพูดร้ายว่าร้ายคนอื่นสมัยนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะว่าแค่เราแค่พิมพ์ลงไปด่าแทบจะไม่ต้องแสดงตัวตนเราก็สามารถด่าทุกคนบนโลกนี้ได้โดยที่แบบเราแทบจะไม่รู้จักเขาไม่เคยเจอเขาแค่ผ่านมาเจอหน้าฟีดก็พร้อมที่จะด่าแล้วอะเพราะฉะนั้นการพ่นคำด่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆการว่าร้ายนินทาคนอื่นอะมันเป็นอะไรที่แบบค่าน้ำลายมันถูกอะมันพูดได้เลยมันสามารถแบบละเลงได้เต็มที่เลยแต่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้การที่เราทำไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแม้ว่าไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครแม้ว่าคนที่เราด่าเขาอ่ะเขาจะไม่รู้เลยว่าแบบใครว่าคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราพูดอะไรออกมามันสื่อถึงการที่เราคิด คิดแล้วก็พูดนั่นแสดงว่าการที่เราคิดเรื่องนี้บ่อยๆซ้ำๆๆๆคำด่าหรือว่าการแบบอิจฉาคนอื่นเรื่อยๆอ่ะมันจะตอกย้ำกลายเป็นนิสัยของเราจิตใต้สำนึกของเรามันจะสั่งสมแล้วก็แบบอ๋อนี่คือฉันนี่คือตัวตนของฉันฉันเป็นคน toxic แบบนี้ฉันเป็นคนแบบโอ้มีคำว่าร้ายคนอื่นในหัวแล้วก็พร้อมที่จะแบบพ่นคำด่าให้คนอื่นเจ็บแสบใจอยู่เสมอสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆกัดกร่อนตัวตนของเราความดีของเราก็จะค่อยๆหายไปเมื่อเรากลายเป็นคนที่แบบmindset ไม่ดีแล้วก็คำพูดก็ไม่ดีอีกอ่ะเราก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตไปเจออะไรก็แบบสิ่งไม่ดีเข้ามาสิ่งดีๆมันไม่อยากเข้ามาอยู่แล้วคนดีเขาก็อยากอยู่กับคนดีใช่ปะคนไม่ดีมันก็จะดึงดูดหากันนะเพราะฉะนั้นการที่เราแบบชีวิตแย่ลงไปหรือว่าเจอแต่คนไม่ดีทำไมมีแต่คนไม่ดีเข้ามาทำไมมีแต่เรื่องเฮงซวยเข้ามา ต้องกลับมาย้อนคิดแล้วนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดอ่ะมันดีหรือเปล่ามันถึงดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาคือเวลาติ๊กเจอเรื่องไม่ดีอ่ะติ๊กก็จะย้อนกลับมาหาตัวเองเสมอเลยว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไม่ดีหรือว่าเรา ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่ามันทำไมถึงดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวงเราหรือว่าดึงดูดสิ่งร้ายๆเข้ามาหาเราเยอะจังอะไรเงี้ยติ๊กก็จะพยายามไต่ตองตัวเองก่อนเสมอเวลาเจอเรื่องร้ายๆใดๆหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องพูดตรงๆพูดจริงๆเราถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการบางทีสั่งงานไปอ่ะแล้วเราแบบไม่พูดตรงไม่พูดความจริงอ่ะมันอาจจะไปได้ไม่ได้งานที่เราต้องการก็ได้อย่างเช่นแบบเฮ้ยงานมันห่วยมากเลยทำไมทำออกมาแบบนี้ได้แต่การพูดตรงพูดเพื่อให้เขาแก้ไขอ่ะเราสามารถรังสรรค์คำพูดดีๆออกมาได้นะอย่างเช่นแบบเฮ้ยพี่ว่างานมันโอเคแล้วนะแต่ว่าปรับตรงนี้นิดหน่อยอ่ะมันจะแบบดีมากกว่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาว่าแบบเฮ้ยงานมันห่วยอ่ะงานมันแย่การพูดอย่างเงี้ยมันเป็นแค่การระบายอารมณ์เนาะสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรคนที่โดนคำพูดพวกนี้ไปอ่ะเขาก็จะแบบนอยไม่อยากทำแล้วก็แตกหักไปเลยแต่เปลี่ยนมาพูดดีๆอ่ะมันก็จะรักษามิตรภาพรักษาความสัมพันธ์ดีแล้วงานเราก็จะดีขึ้นด้วยนอกจากมันจะเป็นที่รักของคนอื่นแล้วอ่ะมันยังทำให้เราฝึกสติตัวเองคิดในสิ่งดีๆแล้วก็พูดในสิ่งที่ดีสิ่งไหนไม่ดีมันคิดขึ้นมาได้แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดมันออกมาก็ได้ข้อที่3ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นเป็นข้อที่แบบหุยทำได้ยากมากเพราะว่าเราไถฟีดกันอยู่ทุกวันเนาะตื่นขึ้นมาปุ๊บหยิบมือถือขึ้นมาไถฟีดก่อนเลยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะแบบไม่เผือกเรื่องของคนอื่นเนาะเพราะว่าไอ้ที่เราไถๆเนี่ยมันก็คือเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นไม่ได้เป็นเรื่องของเราเลยแล้วบางทีอ่ะเราไปเจอเรื่องนี้แบบหุ้ยเขากำลังพูดถึงกันอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันไม่รู้เรื่องอ่ะมันจะไม่สามารถคุยกับคนอื่นได้เราก็จะเริ่มแหละเริ่มสืบเริ่มขุดเริ่มไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็กินเวลาเราไปและเรื่องยอดฮิตที่มันจะดึงดูดเราได้มากที่สุดนั่นก็คือข่าวเช้าข่าวดาราหรือข่าวดราม่าต่างๆที่แบบโหมันเรียก engagement ได้ดีมากๆแล้วยิ่งเราเสพติดโซเชียลมากๆเสพแต่ข่าวลบๆอุ้ยคนยิงกันฆ่ากันดาราเลิกกันหรือว่าทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอ่ะดูไปเยอะๆเยอะๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะเหมือนจะบันเทิงนะแต่ความจริงแล้วอ่ะมันสะสมในใจเราแล้วสุดท้ายอ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเรานอยจังวะทำไมวันนี้ตื่นมาแล้วแบบ เหนื่อยจังเลยทั้งๆที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องลบๆมันสะสมในใจเราเป็นเวลานานแม้ว่าเราไม่ได้เจอเหตุการณ์นั้นจริงก็ตามแต่ว่าการที่เราเสพมา บางคนกลับไปคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเองอีกมันก็ยิ่งนอยจิตใจมันก็จะหม่นหมองไปด้วยแล้วเมื่อจิตใจเราตกต่ำอ่ะมันจะเอาความคิดสร้างสรรค์ที่ไหนไปทำมาหากินมันจะเอาความคิดสร้างสรรค์ที่ไหนไปสู้ในตลาดที่มันดุเดือดขนาดนี้เอาเวลาไปพัฒนาความรู้ความคิดความสามารถของตัวเองเพื่อที่จะไปแข่งขันในตลาดเพื่อที่จะไปทำมาหากินไม่ดีกว่าหรอใน Facebook ของติ๊กอะติ๊กจะกดเลิกติดตามเพื่อนที่แบบโพสอะไรที่แบบลบๆออกให้หมดเลยไม่ได้ลบเพื่อนนะแต่แค่แบบไม่ติดตามอะเพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งเสพข่าวอะไรที่แบบอุ๊ยเหนื่อยจังนอยจังเบื่องานแชร์อะไรที่มันลบๆเข้ามาหน้าฟีดเราอะเพื่อที่จะเลี่ยงไม่ให้ตัวเองอะไปอ่านข่าวหรือว่าไปเสพข่าวลบๆเหล่านั้นใครที่เป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่แล้วอะแนะนำเลิกเลยนะกับการเสพข่าวหรือว่าเสพคอนเทนต์แบบที่มันแย่ๆลบๆอะเพราะว่าติ๊กก็เป็นคนที่แบบโอ้ยคิดมากแล้วเวลาไปเสพคอนเทนต์ลบๆอะมันชอบเอามาคิดเองเอามากังวลประหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของเราทั้งๆที่แบบมันไม่ใช่เลยเมื่อเรารู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บอะไรเข้ามากับตัวเยอะๆเยอะๆอะเราก็พยายามที่จะสกรีนเรื่องต่างๆเข้ามาในชีวิตให้มันมากขึ้นจิตใจเราอ่ะมันจะได้ผ่องใสคือเวลาที่เราเสพข่าวลบใช่ปะมันก็จะมีข่าวลบเข้ามารัวๆรัวๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยโลกนี้มันมีแต่เรื่องแย่ๆอะทำไมอันนั้นก็แย่อันนี้ก็แย่อันนั้นก็แย่มันแย่ไปหมดเลยอ่ะแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ทำไมแบบในเมื่อมันมีแต่ความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งถาโถมเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนไปเสพอะไรที่มันแบบเฮ้ยมีความสุข mindset ดีๆมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเรื่อยๆนะแต่ละเรื่องแต่ละราวอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันมีสองเหรียญมันมีสองด้านจริงๆอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ด้านไหนถ้าเราอยู่ด้านลบมันก็จะมีแต่เรื่องลบๆแต่ถ้าเราอยู่ด้านบวกโหทุกอย่างโลกมันสดใสมากทุกคนโลกมันแบบ มันมีอะไรให้ทำมันมีอะไรให้ตื่นเต้นมันมีอะไรให้เราต้องพัฒนาต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยความสดใสกับความหม่นหมองอ่ะมันจะเห็นได้ชัดมากลองปรับเปลี่ยนก็ได้ลองแบบเสพคอนเทนต์แบบด้านดีดูบ้างมัน จะพรั่งพรูออกมาให้เราเห็นว่าแบบ ทุกอย่างมันสดใสโอกาสมันมีอยู่ในทุกๆที่ในช่วงเศรษฐกิจที่ผ่านมาไม่ว่าเศรษฐกิจมันจะดีจะลบจะอะไรก็แล้วแต่คนที่รวยเขาก็รวยคนที่ไขว่คว้าโอกาสอ่ะเขาก็รวยขึ้นมาได้ในเศรษฐกิจที่มันลบปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถควบคุมได้ก็จริงแต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือจิตใจและก็ mindset ของเราเพราะฉะนั้นเราเลือกในสิ่งที่เราควบคุมได้ไม่ดีกว่าหรอข้อที่4รู้สึกยินดีกับผู้อื่นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ติ๊กก็ยังไม่สามารถปลดล็อกมันได้ 100% เนาะบางทีเราก็จะมีความคิดแบบอิจฉาเพื่อนบ้างอุ๊ยทำไมชีวิตเพื่อนมันดีกว่าเราเปรียบเทียบบ้างอะไรบ้างแล้วเวลาเห็นเพื่อนแบบโพสต์ประสบความสำเร็จเราก็จะรู้สึกว่าแบบ รู้สึกไม่ดีอ่ะอันนี้ยอมรับเลยนะเป็นกับตัวเองเหมือนกันรู้สึกอิจฉาแบบทำไมแบบ ไปไกลกว่าฉันวะนู่นนี่นั่นคือมันเป็นความรู้สึกแบบปกตินะทุกคนทุกคนเป็นแบบนี้หมดมนุษย์เราแบบมันต้องอิจฉา คนรอบข้างรอบตัว แต่ว่านิสัยเนี้ยมันสามารถพัฒนาได้มันสามารถแก้ไขได้ลองค่อยๆแบบยินดีกับคนอื่นทีละเล็กทีละน้อยก็ได้สมมติเพื่อนโพสแบบประสบความสำเร็จแบบได้งานที่นั่นที่นี่อ่ะลองแบบกดไลค์แล้วก็แบบยินดีด้วยนะอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆมันจะเป็นการฝืนหรือว่าแบบก็คอมเมนต์ไปอย่างนั้นมันยังไม่ได้มาจากใจจริงๆหรอกในใจก็ยังอิจฉาอยู่แหละแต่ก็ทำไปก่อนสะสมไปเรื่อยๆแล้วพอถึงวันหนึ่งอ่ะเมื่อเราเข้าใจมันจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่าแบบ เราจะสามารถยินดีกับเขาได้ด้วยใจจริง เวลาที่เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วเราชื่นชมเขาอะมันสามารถตอกย้ำเข้าไปในใจเราว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้เราเห็นความสุขของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้เราเพื่อที่เราจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้บ้างเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จในวันนั้นได้บ้างเหมือนกันแล้วการอยู่ในแวดล้อมแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีนะถ้าเราสามารถลบความอิจฉาไปได้แล้วก็ยินดีด้วยใจจริงอะมันจะทำให้เราเห็นว่าแบบรอบตัวเรามีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยมีแต่คนประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยและเราคือหนึ่งในนั้นที่อนาคตเราก็จะต้องเป็นแบบนั้นบ้างการที่เราสามารถยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้ด้วยใจจริงอ่ะมันบ่งบอกถึงการเติบโตของจิตใจเราได้ดีเลยนะว่าแบบจิตใจเราพัฒนาขึ้นแล้วเราก้าวขึ้นอีกระดับหนึ่งพร้อมที่จะรับโอกาสแล้วก็ความสำเร็จที่จะตามมาลองเริ่มจากคนที่เรารักก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าจะไปเริ่มแบบโอ้ยยินดีกับคู่แข่งเลยยินดีกับเพื่อนที่แบบไม่ได้ใกล้ชิดเลยอ่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้าเริ่มจากคนที่เรารักอ่ะเราจะสามารถยินดีกับเขาได้ด้วยใจจริงและสะสมสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเจอสิ่งไหนที่มันดีเราก็อนุโมทนาด้วยยินดีด้วยอะไรเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสามารถยินดีกับความสำเร็จคนอื่นได้ด้วยใจจริงข้อสุดท้ายข้อที่5นั่นก็คือมีความสุขได้ด้วยตัวเองเราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความสุขจากภายนอกเลยเว้ยเพราะว่าเราสามารถเติมเต็มจิตใจตัวเองได้ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการเติมเต็มจากภายนอกอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขที่แบบเติมแล้วได้เลยแบบซื้อกระเป๋าใหม่มีความสุขเลยถอยรถใหม่มีความสุขเลยแต่สังเกตดีว่าความสุขนั้นน่ะ พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะมันก็จะหายไปมันมาเร็วไปเร็วแต่ความสุขที่มันเติมให้จิตใจตัวเองอ่ะมันอยู่ได้นานแล้วทำให้เราพัฒนาขึ้นมีความสุขกับสิ่งที่เรามีเล็กๆน้อยๆมีความสุขกับการมีชีวิตอยู่ของเราการที่เราตื่นขึ้นมามีลมหายใจ สามารถมีชีวิตได้แล้ววันนี้เป็นวันที่แบบอุ๊ยตื่นเต้นมากเราจะได้ทำอะไรที่มันตื่นเต้นบ้างนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มันมีอยู่ณปัจจุบันความสุขอ่ะจริงๆมันเป็นสิ่งแบบเล็กๆน้อยๆนะมันไม่ใช่ความหวือหวามันอาจจะไม่ใช่แบบการจุดพลุแล้วแบบหูจุดปั้งทั้งโลกรู้ว่าฉัน happy อะไรขนาดนั้นแต่มันอาจจะเป็นแค่การจุดเทียนเล่มเล็กๆมันก็คือสว่างแบบนั้นยาวนานตราบเท่าที่เราต้องการได้เลยคนอื่นอาจจะไม่เห็นแสงเปลวเทียนของเราแต่เราเห็นมันเราสว่างกับมันเรามีความสุขกับมันแค่นั้นก็พอแล้วเพราะฉะนั้นมีความสุขกันเถอะทุกคนอย่าไปคิดอะไรเยอะชีวิตมันแบบสั้นนะมันไม่ต้องมานั่งกังวลหรือว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องรับรู้ว่าฉันมีความสุขหรือว่าเอาความสุขของเราไปอวดชาวบ้านมันไม่จำเป็นเราแค่มีความสุข happy ในแบบของเราใช้ชีวิตในแบบของเราเมื่อก่อนตีค่อนข้างยึดติดนะกับการที่คนอื่นมองมาว่าเราเป็นยังไงเฮ้ยเราไม่อยากให้ภาพลักษณ์เราเสียเราไม่อยากเป็นคนไม่ดีในสายตาของคนอื่นเราอยากเป็นคนที่แบบทุกคนรักทุกคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเอาจริงๆนะมันไม่มีใครมามองเราเว้ยมันไม่มีใครมารับรู้หรอกว่าเฮ้ยมึงเป็นใครวะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันมีแค่ตัวเราเท่านั้นที่มองตัวเองแล้วจะไปสนใจคนอื่นทำไมตอบโจทย์ตัวเองจบฉันชอบแบบนี้ฉัน happy ฉันมีความสุขแล้วไงใครแคร์นึกออกปะใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเถอะแล้ววันหนึ่งจุดหนึ่งเราจะมองว่าไม่มีใครมองคุณหรอกค่ะมีแต่คุณนั่นแหละมองตัวเองโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ปลดล็อกใครหลายๆคนได้นะติ๊กเชื่อเลยว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ต้องการเปลี่ยนแล้วพรุ่งนี้มันสวิตช์ไปเป็นอีกคนนึงเลยมันไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วก่อนนะติ๊กก็ค่อนข้างคิดว่าแบบทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะฟิกทุกอย่างมันสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเดินทางใช้เวลาในการศึกษามาระยะหนึ่งอะเราก็ค้นพบว่าทุกอย่างมันใช้เวลาหมดเลยมันไม่มีอะไรที่แบบได้มาง่ายๆได้มาฟรีๆอยู่แล้วยิ่งใช้เวลากับมันมากมันยิ่งละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิตมากขึ้นเราจะค้นพบความสุข ที่มันเล็กๆน้อยๆระหว่างทางได้มากกว่าแน่นอนแหละว่าทุกคนอยากร่ำรวยอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีอิสรภาพทางการเงินไม่มีใครแบบโอ้ไม่อยากรวยหรอกนึกออกปะแต่เราก็ต้องมีความสุขในระหว่างทางด้วยชีวิตมันเป็นการเดินทางระยะไกลเพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่มุ่งไปข้างหน้าเก็บดอกไม้ริมทางบ้างสูดอากาศริมทางแวะจอดพักหายใจบ้างเพื่อความสุขของเราเราจะได้มีเชื้อเพลิงในการเดินทางเติมไฟให้ตัวเองไปต่อได้เรื่อยๆนั่นเองเนาะโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆคิวใจเนาะกดไลค์ให้เขาด้วยนะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย